สวัสดีค่ะ เช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
วันนี้คุณลุงแดงจะพาป้าตาไป
โรงพยาบาลสิริกิติ์
โรงพยาบาลสิริกิติ์นะคะ ไปทำแมมโมแกรมครั้งที่แปด เอาละค่ะ ไป นี่ก็ออกจากบ้านกันมา หกโมง ตื่นตั้งแต่ตีสี่กว่านะ แต่ก็ต้องเตรียมสำหรับคน สำหรับคนอาหารสำหรับคนแล้วก็เตรียมนมเตรียมชงอะไรต่างๆของป้าตา แล้วก็เพราะว่าจะไปหากินตามทางไม่ได้นะคุณลุงนะ เพราะว่าด้วยเราต้องรักษาสุขภาพกันแล้ว เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนนะคะ แล้วก็เช้านี้ก็เขาเรียกว่าอะไรล่ะ
ยังพอไปยังยังตก
ยังตกอยู่ก็ยังชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำอยู่เลยนะ แล้วก็วันนี้ก็จะเป็นการทำทำคลิปโวกครั้งแรกของเรา เอออย่างเงี้ยพระภิกษุสงฆ์ท่านออกเดินบิณฑบาตไม่ได้นะ แต่ป้าตาก็เตรียมเขาเรียกว่าอะไรนะ
เตรียมอาหาร
เตรียมอ่าสำหรับที่
น้ำนมเรามีอยู่แล้ว
อ่าน้ำนมขนมเนี่ยเตรียมใส่มาเรียบร้อยแล้ว
นม มา
ของคุณลุงแดงก็เตรียมมานะคะ ของลุงแดงก็จะเป็นนมชง
เอาโชว์ ข้าวเขียวผลไม้
นมชง แล้วก็เห็นไหมคะ ท้องฟ้าฉ่ำไปหมดเลย นี่ก็เป็นของคุณลุงแดง
วันนี้เอารถน้องอิ่มเข้ามาส่งแม่ฮะเอาเอามาวิ่งให้บ้าง
อ๋อใช่ เพราะว่านี่บอกว่ารถเธอประหยัด เมื่อวานก็เป็นวันที่แสงบุญไปอยู่บ้านแม่ครั้งแรก <coughs> เห็นลูกหลานมีความสุขอ่ะ ก็เราก็มีความสุข อ๋อ นี่พระท่านนั่งซาเล้ง อ่า ดีอย่างไม่ต้องเดิน ก็อุปสรรคของทุกคนก็ต้องมีนะคะ เนี่ย อุปสรรคของของของพระ พระท่านเดินบิณฑบาตบินบิณฑบาตก็จะเจอเนี่ยฝนตก ฝน เออ แล้วเมื่อคืนฝนตกอย่างเดียวไม่พอนะคะ ฟ้าร้องด้วย ฟ้าร้องเอาเรียกว่าในบ้านป้าตานี่สั่นเลยนะ
อ่า
โอ้โห
แล้ว
รุนแรงขนาดนี้เลย
ข้างๆกับพือเลย
อืม คุณนั่งสมาธิตอนไหนอะ ป้าตาตื่นมาตอนตีสี่เห็นคุณลุงแดงนั่งสมาธิ ก็เลยนั่งสมาธิด้วย คือตื่นนอนมาปุ๊บทำไมมีคนถามว่าทำไมป้าตาถึงรู้ว่าเวลาตื่นเท่านั้นนี้ คือตื่นนอนมาปุ๊บในสิ่งแรกที่ป้าตาจะต้อง กดดูคือหนึ่งไฟ คือต้องมีแสงไฟในห้องนอน คือปรากฏแสงไฟที่เปิดได้ไวที่สุดคือแสงไฟจากโทรศัพท์ ก็จะเห็นนาฬิกาปลุกอะ ก็จะเห็นนาฬิกาว่าอ๋อ วันนี้เราตื่นก่อนนาฬิกาปลุก มันก็เป็นมันก็เป็นสิ่งที่สิ่งที่ดีเนาะ
ใช่
ตื่นก่อนนาฬิกาปลุกเนี่ยมัน
ตื่นก่อนก็สักพักเดียวนาฬิกาปลุก
เอ่อคุณลุงแดงทานยา อาหารเช้ายังทานยาตอนเช้ายัง
ยังยังยัง ยัง
อ่ะถ้ายังก็ทานนมไม่ได้นะ
อ่า
เพราะว่าต้อง จอดปั๊มก่อนไหมทานยา หรือว่าเอายามา
ยามา
อ่าเดี๋ยวจะได้หยิบให้
เออ จะติดไฟแดงอะไรก็
อ่ะได้ได้ไปติดไฟแดงเกาะกอยมั้ง
หยิบได้
<coughs> เมื่อวานกลับมาบ้าน สิ่งแรกที่ไม่เคยทำมาเลยในชีวิต เออไม่ใช่มาในชีวิต สิ่งแรกที่ไม่เคยทำมาเลยตลอดสามปีกว่านะเนาะคือการ
เปิดประตูรั้ว
เปิดประตูรั้ว ปกติและที่บ้านจะเงียบจะไม่มีคำว่าบุญเอ้ยบุญ
อืม
บุญเอ้ย
ได้
อ่า
ไม่มีละ
ไม่มีแล้วเพราะอะไรเงียบ เคยบอกบุญว่าบุญรู้ไหม เออพี่อิ่มอ่ะยายน่ะรักพี่อิ่มนะ คือบุญเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่ถูกคิดว่าแสงบุญเนี่ยเขาจะคิดว่า ทำไมยายต้องเรียกผมก็เลยบอกว่าบุญจำไว้ในลูก คนรักที่อยู่ในใจกับคนรักที่อยู่ใต้จิตสำนึกเนี่ยมันมีค่าเท่ากัน ถูกไหม อย่างพี่อิ่มอ่ะยายก็รักพี่อิ่มอยู่ในใจ ส่วนบุญเนี่ยคือมันอยู่จิตใต้สำนึกตื่นขึ้นมาก็ต้องบุญบุญ
อ่า
ตื่นหรือยังลูกอ่าเห็นไหมก็จะเป็นเนี่ยที่จิตสำนึกก็คือว่า ยังไม่ทันได้ลืมตาเลยบุญก็โผล่ออกมาแล้วอย่างเงี้ย เมื่อวานเขาตอนกลางคืนเขาไลน์มาบอกเออเขาแชทมาบอกว่ายายครับ ผมจะเอาคอมน่ะไปทำ ก็เลยบอกว่า กี่วันเขาบอกเห็นว่าจะเสร็จ จะเสร็จวันพฤหัส คอมเขาเสียงดังพัดลมเขาเสียงดังก็เลยบอกได้ เอาไปทำเถอะยายจะลองทำ vlog ดู วอล์ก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 อะไรเนี่ยแหละดู ว่าทำได้ไหม ก็เลยบอกว่าไม่ต้องห่วง เราก็ต้องฝึกกันไปอ่ะนะสิ่ง อาจจะทำคลิปให้ยายแค่อาทิตย์ละครั้ง แล้วก็ เวลาที่เราลงรูปภาพเนี่ยเราก็จะไปลงใน ในอะไร ใน เฟซบุ๊ก นะ เมื่อวานพี่อิมก็ส่งมาก็บอกเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ในเพราะอย่าลืมมาครอบครัวเราคนที่เขาเห็นเขาก็จะเห็น ป้าตาคุณลุงแดงแล้วก็แสงบุญ น้องอิ่มพี่อิ่ม พี่อิ่ม แล้วก็แสงบุญเนี่ย อ่ะคุณลุงแดงก็ทานยา เดี๋ยวให้คุณลุงแดงทานยาก่อนนะคะ คุณลุงแดงก็ทานยา นะคะ ตอนเช้าทานยากี่เม็ดคะคุณลุง
เม็ดเดียวครับแล้วก็หลังอาหารสามเม็ดแค่นั้นแหละ
เยอะ
เพราะว่า
<coughs> ยาเบาหวาน
เป็นยา
ทั้งทั้งที่น้ำตาลแล้วก็เออเดี๋ยวคราวหน้า
ไม่อันนี้ยาบำรุงเลือด
เอ่ออ๋อคุณลุงแดงต้องทานยาบำรุงเลือดนะคะเพราะว่าเลือดคุณลุงน้อย แล้วก็เดี๋ยว ต้องอะไรนะ
คราวหน้าถ้าเกิดระดับนี้อีกอาจจะมีการปรับ
ต้องถามหมอบางที <coughs> ระวังรถ นี่เขามากันแต่ละคนเห็นไหมเขาก็รีบ เราเราน่ะไม่รีบแต่เขาน่ะรีบเวลาเขารีบเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยได้ดูเราหรอก เห็นนะ เราใช้เส้นทางไหนคะ
ที่ทางสาย
เส้นทาง สายสามสิบหก แยกเข้า เอ่อมาบขาเนอะ
ความขา
วัดฉางมาบขา แล้วก็ดูนะคะ เช้าเช้าถ้าเราออกเช้าเนี่ยเราก็จะไม่เจอ รถติด
อ่า
ถูกไหม เดี๋ยวถ้าเรา
ถึงว่าถึงว่าหนึ่งมาเรียนเช้าเขาเอง
เออ ครูหนึ่งเนี่ย หกโมงครึ่งนี้ก็ ถึงโรงเรียนแล้วมั้ง
ถึงแล้ว
เออออกจากบ้านหกโมง
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
บอกรถก็ไม่ติด
อ๋อเนี่ยกับการไม่มีลูกการการที่ไม่มีลูกเนี่ย
รถก็ไม่เยอะ
มันเป็นสิ่งที่ดีนะเพราะว่าเราอ่ะ ก็ไม่ได้มา ต้องดูแลนะนะพอมีลูกก็ต้องไหนจะต้องตื่นนอน
เอองานก็ไม่เสีย
คือมันพอมันมีคนเพิ่มมาหนึ่งในชีวิตมันก็ต้องเพิ่มภาระไปอีกหนึ่งหนึ่งชีวิต อย่าอย่าใช้คำว่าภาระเพราะบางคนมันเป็นหน้าที่มันก็ต้องเพิ่มหน้าที่ไปอีกหนึ่ง อีกหนึ่งอีกหนึ่งหน้าที่ นั่นก็คือการดูแล และยิ่งถ้าลูกไปลูกไปไหนลูกไปโรงเรียนนะโอ้
ไหนจะข้าว
ตื่นนอนตอนเช้าเหมือนสมัยก่อนนะจำได้ไหม ที่เราทำรถนักเรียนกันน่ะ
อ่า
โอ้โหป้าตานี่ ตึกป้าตานี่ตื่นตีสามตีสี่เนี่ยมานานแล้วนะคะตีสามนี่ต้องตื่นตื่นเตรียมกับข้าว เอ่อข้าวเช้าน้องอิ่มหลานๆแล้วก็คุณลุงแดง แต่คุณลุงแดงเขาก็ทานอาหารเช้าเสร็จเรียบร้อยเขาก็ไปทำงาน เพราะตอนนั้นคุณลุงแดงยังรับราชการอยู่ ยังไม่เกษียณ ส่วนป้าตานี่หกโมงเนี่ย คนขับรถตู้เนี่ยต้องมาถึงบ้านเนี่ยคือหกโมงเช้า รอวิ่งแล้วนะต้องมาก่อนแล้วนะสักห้านาทีสิบนาที
ล้อล้อหมุนละ
ว่าที่บ้านเนี่ยจะมีอาหารเช้าไว้ให้คนขับรถเลยกาแฟกาแฟมาชงกินได้ชาติเนี่ยมันจะมาชงกาแฟก่อนเพื่อนเลยนะ ตอนเช้าชงกาแฟไป
อ่ากาแฟ
เรามีปลาต้องกงปลาต้องโกเนี่ยก็มีให้เพราะว่าพออุ้มมาอุ้มก็จะแวะซื้อปลาต้องโกน้ำเต้าหู้น่ะมา ตอนเช้าก็มาถึงเร็วหน่อย นั่นน่ะเราก็จะทำอย่างเงี้ยเป็นเป็นกิจกิจ เป็น กิจวัตรประจำวันของเราเนี่ย <coughs> ส่วนเด็กๆเนี่ย พอรถตู้ไปแล้วเนี่ยเอ่อลุงสมนะลุงสมก็จะมาดูแล
อ่า
หลานๆสามคนเนี่ย <coughs> เป็นพี่เลี้ยงลุงสมเป็นพี่เลี้ยง
กินอาหารเช้า
ลุงสมผิวเผือกนะเนี่ย มากินเตรียมอาหารเช้าส่วนใหญ่อาหารเช้าของเราก็จะเป็นไข่ดาวขนมปังไส้กรอกไข่ดาวขนมปัง
อ่า
เนี่ยตอนเช้าพี่อิ่มทานอาหารเช้าบนรถ เอ่อ รถป้าตาไอ้รถคันที่เป็นเส้นทางบุญทุกวันนี้เป็นรถที่เราวิ่งแล้วเด็กนักเรียนตัวเล็กๆอนุบาลเนี่ยมาเพราะว่าป้าตาเป็นคนดูแล นั่นแหละ
ก็ประตูข้ามเออมันมีแค่สองประตูอ่ะ
มันไม่มีประตูข้างอืมประตูหลังนี่ก็ให้เด็กโตน่ะนั่งข้างหลังท้ายเด็กโตเด็กเล็กๆก็นั่ง
ไม่มี กันกัน
ชีวิตของเราก็เป็นอย่างเงี้ยถามว่ามีความสุขไหม มันก็มีความสุขนะแต่ตอนนั้นน่ะเราน่ะไม่รู้จากการ เขาเรียกว่าอะไรเรายังไม่มีธรรมในการนำใจเราเรามีมีเหมือนกันแหละแต่ก็มีตาม เขาเรียกว่าอะไรตามตาม มีตามเป็นไปแค่นั้นเองไม่ได้มีประเภทแบบไม่ได้ปฏิบัติถึงขนาดขั้น ขั้นที่สูงสุดไม่ ศีลทานภาวนามีแต่ เขาเรียกว่าอะไรเราไม่รู้หรอกว่า สิ่งที่เราทำใจจดใจจ่ออยู่กับสิ่งนั้นน่ะมันเป็นการทำสมาธิอันนั้นเราไม่รู้ ถูกไหมคะ ทานเรามีทานทานทำไมมานานแล้วนะ เราไปแจกข้าวสารอาหารแห้งผู้เดือดร้อนเนี่ย
อ่า
เราช่วยเหลือช่วยเหลือผู้คนเนี่ยมันเป็นทานเนี่ยเราเรามี
แจกไข่ต้มแจกข้าวน้ำท่วมที่ลพบุรี
ถูกไหม ศีลเนี่ย ศีลเนี่ยมีศีลมีเป็นบางข้อ คำว่ามีเป็นบางข้อเพราะบางครั้งหนึ่งละข้อแรกที่มีเลยเนี่ยนะ คือการที่เราไม่ลักทรัพย์ของใคร
อ่า
และอีกข้อที่เรามีดีสุดยอดเลยคือการไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ อันเนี้ยข้อที่ห้าข้อที่สี่นี่ ก็ยังยังมีบ้างนิดๆหน่อยๆใช่ไหมเพราะว่าบางที เห็นแต่เขาถามแล้วบอกไม่รู้เพราะเราไม่อยากให้ครอบครัวเขาแตกแยก เนี่ยเราก็ถือว่าเรานี่ และไอ้ประเภทฆ่าสัตว์เนี่ยสมัยก่อนก็ยังเห็นมดไม่ได้เห็นมดก็ต้องก็ต้องฆ่า เนี่ยก็ถึงว่าเรียกว่ามีศีลมีศีลแต่ ศีลยังพร่องอยู่ แต่พอหลังจากที่เราคุณลุงเกษียณแล้วเนี่ยนะ เราก็เริ่มที่จะปีห้าสองอะนะที่หนูไปวัดคุณลุงแดงก็เริ่มที่จะสวดมนต์ไหว้พระ
อ่า
นั่งสมาธิ ศีลเราก็เริ่มที่จะดีขึ้นมาตามลำดับ และถามณปัจจุบันเนี่ยศีลของเราเนี่ยเรียกว่าดี ดีเลยแหละ ไม่มีการให้มันมันพร่อง คือมันเป็นเป็นความเคยชินไหมถ้าเราจะฆ่าอะไรสักสักอย่างเนี่ยเราจะคิดแล้วคิดอีก เราจะคิดถึงความเจ็บปวดของเขาจริงไหมคะ คุยกันถึงเรื่องที่ว่าถ้าใครมาคุยว่าเออเดี๋ยวจะจำอย่างนั้นทำอย่างนี้เรายังมีความรู้สึกอุ๊ย หดหู่นะ มีความรู้สึกแบบหดหู่หรือกลัวอันนั้นอ่ะเรามีศีลพิเศษมาสองข้อนะ ศีลนั้นน่ะเป็นศีลใหญ่หลวงเลยนะนั่นคืออะไรรู้ไหมคุณฮิริโอตปะ การเกรงกลัวความละอายต่อการทำบาปเนี่ยอันเนี้ย เราถึงบอกเลยโอ้โหเราเนี่ย โชคดีนะ ที่เรามีศีลตัวเนี้ยสองตัวเนี่ยกำกับชีวิตเราเนี่ย แล้วก็เลยบอกเออเนี่ยฝนจะตกไปทั้งวันมั้งมันวันเนี้ย
เออนี่ท้องฟ้าฉ่ำ
อืม
ทั่วเลย
ของคุณลุงแดงเนี่ยเดี๋ยวให้ดูของคุณลุงแดง อันนี้ของคุณลุงแดงนะคะ ถามว่าอะไร แก้วนี้เป็นแก้วที่เราพกไปต่างประเทศด้วยนะคะ แก้วใบนี้ตอนขึ้นเครื่องอ่ะต้องเป็นแก้วเปล่านะคะแล้วก็ไปขอน้ำจากที่บน
โอ้เครื่อง
บนเครื่องเพื่อที่จะเอามาชงนมของคุณลุงแดงเนี่ยประมาณแค่นี้เกินขึ้นมาได้นิดหน่อยอันนี้คือนมกูเซอร์น่าที่เป็นซองนะคะซองละแปดสิบห้าบาทมื้อเช้าเนี่ยจะเป็นอะไรที่เราไม่ได้ค่าโฆษณานะคะ มื้อเช้าจะเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าอะไรนะ อาหารครบห้าหมู่เลยนี่สำหรับของคุณลุงแดง หนึ่งมื้อแปดสิบห้าบาท กำลังจะเข้าส่วนป้าตาเนี่ยใครบอกว่า ชีวิตป้าตานะคะออกจากบ้านปุ๊บเนี่ยสิ่งแรกที่ต้องใช้เลยคือแพมเพิร์ส ต้องใส่แพมเพิร์ส แพมเพิร์สก็เฉลี่ยแล้ววันละยี่สิบบาท แล้วก็บอกเนี่ยชีวิตของเรามีค่านะคะ มีค่ามีค่าน้ำค่าไฟ ค่าเบ็ดเตล็ดต่างๆเริ่มต้นลืมลืมตาหายใจมาเนี่ยมีแล้วมีค่าแล้ว แล้วก็เลยบอกว่าเนี่ย ก็หวังว่า สิ่งที่ป้าตานำนำเสนอและบอกบอกให้ลูกหลานถ้าถ้านับถือป้าตากับคุณลุงแดงเปรียบเสมือนเปรียบเสมือนเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะเป็นญาติก็ได้นะคะมีเรื่องทุกข์เรื่องร้อนใจ มีปัญหาอะไร ไลน์มาโทรมาถามป้าตาได้บอกป้าตาแม้กระทั่งต้องการกำลังใจเนี่ย บอกป้าตาได้เพราะว่าป้าตาผ่านตรงนั้นมาแล้ว อาจจะเป็นคำเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อาจจะเป็นคำพูดหรือ อะไรต่างๆที่อาจจะไม่ได้เหมือนผู้อื่นที่ก็เป็นผู้รู้ แต่เราเอาประสบการณ์ของเราเนี่ยมาใช้ในการดำเนินชีวิต เมื่อก่อนก็ชอบคิดคิดสั้นฆ่าตัวตาย เดี๋ยวนี้ไม่ได้คิดอย่างนั้นแล้วเพราะเราคิดว่าเราสามารถทำอะไรได้ตั้งหลายอย่างจริงไหมคุณลุง
อ่ะ
เราก็เลยบอกว่าเออเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่
ยังทำประโยชน์ได้เยอะ
ยังทำประโยชน์ได้เยอะมาคุยกันนะคะเขาบอกว่าคนที่มีความทุกข์ถ้าได้ระบาย มันจะเป็นการปลดปล่อย ของเออเขาเรียกพลังลบออกจากใจ แต่ไม่มีเงินให้แค่นั้นเองอ่ะคุณเราคุยกันได้นะคะ เราคุยกันได้แต่ถ้าบอกว่าจะมายืมเงินป้าตาป้าตากับคุณลุงแน่ไม่มีเงินนะคะเพราะทุกวันนี้ก็ กินเงินเกษียณแล้วก็อาศัยใบบุญของกัลยาณมิตรทุกท่านที่ช่วยกันเป็นพลังบุญ ขับเคลื่อนอย่างผอ.ชโลมเล็ดลอดเนี่ย แล้วก็ น้องอ้อยปิยพรเนี่ยก็ได้เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ได้สมทบ ค่าครูหนึ่งเนี่ยภัตตาหารพระมา คุณแม่เจรนัยน้องหมูเนี่ย นภาสีบำรุงรักพวกนี้ เป็นส่วนหนึ่งหมอนัทเนี่ย นางเต็มสิมมาเขาเหล่านี้คือผู้ที่อยู่เบื้องหลังวงล้อแห่งบุญนี้จริงๆเลยนะคะ เนี่ยป้าตาและคุณลุงแดงก็ต้อง ขอขอบคุณ และก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ที่มีส่วนขับเคลื่อนวงล้อแห่งบุญนี้นะคะ เราจะไม่สามารถทำบุญได้ทุกวัน ถ้าขาดพวกท่านทั้งหลายที่เป็นกัลยาณมิตร สำหรับวันนี้นะคะป้าตากับคุณลุงแดงก็ต้องขอทำหน้าที่ หน้าที่ตรงนี้ก่อนคุณลุงแดงก็ทำหน้าที่ของสามีคือพาภรรยาไปหาหมอส่วนป้าตาก็ทำหน้าที่เป็นคนไข้ที่ดีของหมอคือไปให้ตรงกับที่หมอนัด เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะเส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
ลาไปก่อนนะคะ